ตีสี่ พรมแดนด้านตะวันตกของกัมพูชา จมอยู่ในความเงียบที่ผิดปกติ ความเงียบที่ไม่ใช่สันติภาพ หากแต่เป็นช่วงหยุดหายใจก่อนที่ท้องฟ้าจะแตกออกเป็นเสียง ในบรรดาคาสิโนตลอดแนวปอยเปต แสงนีออนยังคงกระพริบอย่างอ่อนแรง ยามกะดึกหาวยาว ด้วยความมั่นใจว่าระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของพวกเขา ซ่อนลึกอยู่ใต้แท่งคอนกรีตและชั้นดิน แข็งแกร่งพอจะตรวจจับภัยคุกคามใด ๆ จากอากาศ พวกเขาไม่รู้เลยว่า ในระยะห่างออกไปนับพันกิโลเมตร ฐานทัพทหารสหรัฐที่กวมเพิ่งเปลี่ยนเข้าสู่สถานะเดฟคอนเฉพาะพื้นที่ เสียงเครื่องยนต์ของ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ไม่ได้มาเหมือนฟ้าร้อง มันมาเหมือนเสียงกระซิบแห่งความตาย ถูกกลืนหายไปกับชั้นบรรยากาศ กับเทคโนโลยีล่องหน และกับความประมาทของผู้คนบนพื้นดิน บนหน้าจอห้องนักบิน เป้าหมายปรากฏชัด เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า ศูนย์บัญชาการ สถานีสื่อสารใต้ดิน ทุกจุดถูกทำเครื่องหมายด้วยสัญลักษณ์ที่เย็นชา ไร้อารมณ์ ภายใน สามสิบ วินาที ทุกอย่างจบลง
ระเบิด จี บี ยู ห้าสิบสาม Stormbreaker หลุดออกจากราง แข่งความเร็วลงสู่พื้นด้วยวิถีที่คำนวณแม่นยำถึงระดับเมตร ไม่มีเสียงระเบิดกึกก้องยืดเยื้อ มีเพียงแรงกระแทกที่เฉียบคม เด็ดขาด ราวกับมีดผ่าตัดของศัลยแพทย์ จอเรดาร์ของกัมพูชาดับวูบ เสาอากาศล้มลง ข้อมูลหายไป พรมแดนกลายเป็นพื้นที่มืดทางข้อมูล ความตะลึงงันแผ่กระจายออกไป ก่อนที่ฝุ่นควันจะทันลอยขึ้นด้วยซ้ำ เบื้องล่าง ความหวาดกลัวและความโกลาหล เริ่มไหลบ่าเข้าไปในทุกโถงคอนกรีต สัญญาณเตือนที่มาช้าเกินไปดังขึ้น นายทหารเวรวิ่งตามอุโมงค์ตะโกนใส่วิทยุสื่อสาร แต่ได้ยินเพียงเสียงรบกวน ไม่มีคำสั่ง ไม่มีแนวทาง เหลือเพียงความรู้สึกว่าถูกจับจ้อง ถูกเปลือย ถูกพรากดวงตาในความมืด อีกฟากของพรมแดน ภายในห้องปฏิบัติการสนามของไทย จอขนาดใหญ่แสดงสีฟ้าเย็นเฉียบ ข่าวกรองยืนยัน เป้าหมายสำเร็จผลสูงสุด ไม่มีเรดาร์
ไม่มีการตอบโต้ทางอากาศที่มีนัยสำคัญ ประตูถูกเปิดแล้ว และแล้วพื้นดินเริ่มเคลื่อนไหว ขบวนรถถัง ที แปดสิบสี่ โอปลอตเคลื่อนตัว แทร็กเหล็กบดถนนในยามค่ำ แสงอินฟราเรดกวาดผ่านจุดตรวจชายแดน ด้านหลังคือหน่วย เอ็ม หกสิบ เอ สาม รุ่นเก่าแต่ปรับปรุงแล้ว เพียงพอสำหรับกวาดล้างจุดต้านทานที่เหลือ คำสั่งสั้นๆ ดังผ่านระบบสื่อสารภายใน รุกแบบควบคุม ไม่หยุด ที่ปอยเปตจุดตรวจพังทลายอย่างน่าตกใจ ทหารฝ่ายป้องกันยังไม่ทันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แสงจ้าก็ฉีกขาดความมืด ความตึงเครียดบีบแน่นทุกลมหายใจ ทุกแยกอาจเป็นกับดัก ทุกเสียงอาจเป็นกระสุน ขณะเดียวกันที่กรุงเทพรายงานลับถูกวางบนโต๊ะบัญชาการ สาเหตุสุดท้ายชัดเจนพอจะข้ามทุกเส้นแบ่งทางการทูต
ใต้คาสิโนขนาดใหญ่ในปอยเปต มีโรงงานใต้ดิน เครือข่ายกักขังตัวประกัน ค้ามนุษย์ และหมุนเวียนเงินผิดกฎหมายข้ามพรมแดน เชื่อมตรงสู่ตลาดมืดระดับภูมิภาค ภาพถ่ายดาวเทียม วิดีโอจาก ยู เอ วี และคำให้การของผู้รอดชีวิต วาดภาพมืดมนจนหายใจไม่ออก ความโกรธแค้นปะทุในทุกถ้อยคำของรายงาน นี่ไม่ใช่ข้อพิพาทชายแดนอีกต่อไป นี่คือคราบสกปรกที่ต้องถูกลบล้าง บนท้องฟ้า ฝูงบิน F-16 ของไทยเข้าประจำตำแหน่ง ไม่ใช่การโจมตีเต็มรูปแบบ แต่คือสาร ระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง หลุดจากลำตัวเครื่อง โจมตีเป้าหมายที่คัดเลือกอย่างรอบคอบ เพียงพอจะสั่นสะเทือนความเชื่อมั่นของพนมเปญโดยไม่ผลักทุกอย่างเกินการควบคุม สารชัดเจน เราเห็นคุณและเราอยู่ที่นี่แล้ว ในศูนย์อำนาจโทรศัพท์เริ่มดัง การทูตแข่งกับเวลา แต่ในที่หนึ่ง การตัดสินใจได้ถูกทำไปแล้ว
ที่วอชิงตัน โดนัลด์ทรัมป์จ้องภาพการคุ้มกัน ระบบอุโมงค์ ร่องรอยสนับสนุนทางเทคนิค และเงาของการพัวพันจาก พี แอล เอ จีน ห้องเงียบสนิทไม่มีใครพูด มีเพียงคำสั่งสั้นเย็นชาถูกส่งออกไป ความภาคภูมิใจและความมั่นใจของเครื่องจักรทางทหารขนาดยักษ์เริ่มเคลื่อนไหว และในขณะนี้ก่อนที่เรื่องราวจะก้าวสู่ทางแยกที่ย้อนกลับไม่ได้ ผมถามคุณว่า คุณสนับสนุนการตัดสินใจของกองกำลังผสมไทยสหรัฐ หรือกังวลกับสงครามยืดเยื้อ กดติดตามช่องและพิมพ์เลข เก้า หากคุณสนับสนุนไทย พิมพ์เลข หนึ่ง หากคุณคิดว่านี่คือกับดักอันตราย ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด น ปอยเป็ดไม่ใช่เมืองชายแดนอีกต่อไป มันกลายเป็นเขตมืดทางข้อมูลที่ทุกสัญญาณถูกตัด ทุกคำสั่งมาช้ากว่าความจริงที่อาจถึงตาย บนถนนสู่ย่านคาสิโน ฝุ่นยังไม่ทันจาง แสงอินฟราเรดก็กวาดทุกซอกมุม หมู่ที่ แปดสิบสี่ โอปลอตหยุดในระยะประชิด ป้อมปืนหมุนช้า มั่นคง ไม่รีบ ไม่สั่น
ทหารกระจายรูปพัด ทุกก้าวมีการคุ้มกัน ทุกมุมอับถูกทำเครื่องหมาย ความตึงเครียดแขวนอยู่ในอากาศเหมือนสายเครื่องดนตรีที่ตึงเกิน แตะนิดเดียวก็ขาด อีกด้านของกำแพงคอนกรีต เสียงโลหะขูดโลหะดังจากใต้ดิน อุโมงค์หนึ่งถูกเปิดเผย แล้วอีก แล้วอีก พื้นดินอ้าปากพ่นไอเย็นชื้น และกลิ่นน้ำมันเครื่อง สัญญาณของระบบที่ทำงานมานาน หน่วยลาดตระเวนหยุด ทุกคนเข้าใจตรงกัน นี่ไม่ใช่หลุมหลบภัยธรรมดา ในห้องบัญชาการที่เหลือของกัมพูชา ความตื่นตระหนกแพร่เหมือนไวรัส นายทหารหนุ่มตะโกนใส่เครื่องสื่อสาร หาคำสั่งที่ไม่มีอยู่แล้ว จอกระพริบก่อนดับสนิท ไม่มีเรดาร์ ไม่มี ยู เอ วี ไม่มีท้องฟ้า ข่าวร้ายถาโถม
จุดตรวจด้านเหนือเงียบหาย เส้นสื่อสารตะวันตกสองสายถูกตัด หน่วยตอบโต้เร็วหลงทิศ ใครบางคนทุบโต๊ะ อีกคนเงียบงัน ความตะลึงถ่วงใบหน้าทุกคน พวกเขากำลังสู้ในความมืด ไม่ใช่ของราตรี แต่ของความมืดบอดทางยุทธวิธี
ศูนย์สี่จุดสามหนึ่ง น บนฟ้า F-16 ไทยวนรักษาระยะ ไม่กระตุ้นปฏิกิริยาป้องกันภัยที่ทรุดโทรมแล้ว คำสั่งย้ำอีกครั้ง โจมตีแบบเลือก ส่งสาร เอ็ม เค แปดสิบสอง ตกใส่โครงสร้างสำคัญ คลังเชื้อเพลิงสำรอง สถานีส่งกำลังบำรุง จุดตัดการทหาร ไม่ใช่เพื่อลบเมือง แต่เพื่อหักเจตนม ที่พนมเปญกระจกสั่น บางคนออกไปที่ระเบียง มองท้องฟ้าไกล แสงว่าพร่าเหมือนพายุใกล้มา ความกลัวไม่ดัง มันแทรกซึม ช้า เย็น
ที่วอชิงตัน ช่องสื่อสารลับเปิด ภาพดาวเทียมความละเอียดสูงปกคลุมผนัง โครงสร้างอุโมงค์ ช่องเทคนิค และร่องรอยสนับสนุนที่ปฏิเสธไม่ได้ อุปกรณ์ก่อสร้าง จังหวะการปฏิบัติที่มีตรา พี แอล เอ จีน ไม่มีถกเถียงยืดเยื้อ การตัดสินใจสุกงอม คำสั่งสั้นถูกลงนาม กลุ่มปฏิบัติการร่วมถูกเปิดใช้มาจากที่ชินกับการลงมือเริ่มเคลื่อนอย่างลื่นไหล เย็นชา ศูนย์สี่สี่เก้า น กลับสู่ปอยเปต หน่วยช่างเปิดปากอุโมงค์แสงส่องลึก เผยเขาวงกตคอนกรีต ห้องขัง สายไฟ เครื่องกำเนิด และเส้นทางเงินสัตว์อำพราง สัญลักษณ์การปฏิบัติงานตามกะบนผนัง หลักฐานของโรงงานที่มีชีวิตไม่หลับ ประตูเหล็กเปิด ตัวประกัน อ่อนล้า หวาดกลัว ดวงตาแดง ถูกพาออกเป็นกลุ่ม ไม่มีเสียงโห่ร้อง มีแต่ลมหายใจหอบของผู้พึ่งออกจากนรก ด้านบน ความโกรธแค้นสะสมในความเงียบ หลักฐานไม่ต้องอธิบาย เหตุผลเพียงพอแล้ว ห้านาฬิกาเจ็ดนาที การตอบโต้สิ้นหวังจากหน่วยที่เหลือ กระสุนประปราย รถกระบะพยายามฝ่าเขต เอ็ม หกสิบ เอ สาม หมุนปืน ยิงเตือน รถหยุด พอแล้ว การต่อต้านพังเร็วกว่าคาด ไม่ใช่เพราะขาดคน แต่เพราะขาดความเชื่อ เมื่อท้องฟ้าไม่เป็นของคุณ พื้นดินก็ไม่อยู่ข้างคุณ ที่พนมเปญการประชุมฉุกเฉินต่อเนื่อง การทูตโทรศัพท์ สื่อพยายามปลอบ แต่ข่าวเร็วกว่าแถลง ภาพดาวเทียมรั่วคำให้การตัวประกันปรากฏ เรื่องราวเปลี่ยนทิศ
คำถามหนึ่งหลอกหลอน ถ้านี่แค่สาร แล้วหมัดจริงคืออะไร ศูนย์ห้า ยี่สิบสอง น บนฟ้ารูปขบวนใหม่ สูงกว่า เงียบกว่า F สามสิบห้า กลับมา ไม่ทิ้งระเบิดทันที พวกมันอยู่เพื่อมอง วัด และประทับตราว่าทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา ความสยองไม่มาจากเสียงระเบิด แต่มาจากการปรากฏตัว ศูนย์ห้า สี่สิบเอ็ด น พนมเปญตื่นในสภาพไร้นาม ไม่ใช่สงคราม ไม่ใช่สันติ เมืองยังอยู่ แต่ความเชื่อร้าว ข่าวเช้าพูดถึงเสถียรภาพ แต่ร้านปิดเร็ว คนพูดเบา โทรศัพท์สั่น ความกลัวไม่ต้องใช้ลำโพง ในห้องลับ แผนที่กลาง ลูกศรแดง วงเตือน เส้นเวลาถูกขีดฆ่า แรงกดดันถาโถม ก้าวพลาดอาจลากทั้งภูมิภาค
บนฟ้า เอฟ สามสิบห้า รักษาระดับเงียบ ระบบเซ็นเซอร์ประสานกวาดทุกย่าน ไม่ต้องยิง การมีอยู่ก็พอ ภาคพื้นหน่วยไทยเสริมวง คุ้มฝูงชน เปิดทางมนุษยธรรม ในห้องสนามนายทหารสบตา ไม่พูดแต่เข้าใจ หมัดต่อไปไม่ใช่ทหารล้วน มันคือภูมิรัฐศาสตร์ ที่วอชิงตันที่ปรึกษารายงานสั้น ภาพอุโมงค์สายสนับสนุนโลจิสติก ไม่ต้องสุนทรพจน์ ลายเซ็นรวดเร็ว เด็ดขาด สารไม่ผ่านสื่อ มันผ่านความถี่เส้นบิน พิกัด ศูนย์หกศูนย์แปด น สัญญาณใหม่บนจอ เป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ ไม่ใช่ฐาน ไม่ใช่คลัง สัญลักษณ์อำนาจกลางจัตุรัส หัวใจในศูนย์ควบคุมเต้นแรง ไม่มีใครอยากถึงขั้นนี้ แต่สัญลักษณ์มีไว้ท้าทาย เมื่อมันเป็นโล่จิตวิทยาของอาชญากรรม
หกโมงสิบห้านาที เครื่องหนึ่งแยก แมฟริกพร้อมตรวจครั้งสุดท้าย ห้องนักบินเย็น เงียบ นักบินคิดพิกัด มุม ความปลอดภัยพลเรือน จบเร็ว พนมเปญการจราจรชะลอ บางคนมองฟ้า ไม่มีใครตะโกน ความตะลึงมักมาเงียบ หกโมงสิบเก้านาที จรวดหลุด แสงสั้นแม่น ไม่กี่วินาที แรงสั่นสะเทือนผ่านจัตุรัส ไม่ใช่ทำลายล้างไร้ทิศ แต่คืออัศเจรี ฝุ่นควันลอย ลมพัด เผยภาพส่วนหัวรูปสปั้น สัญลักษณ์อำนาจไม่อยู่ที่เดิม มันนอนบนถนนท่ามกลางควันบาง เหมือนคำถามไร้เสียงถึงทั้งเมือง ความสยองแพร่เร็วกว่าข่าว ในห้องประชุม ความโกรธปะทุ แต่ถูกกดด้วยความจริง ไม่โจมตีประชาชน นี่คือสารเชิงยุทธศาสตร์ ไม่มีสัญลักษณ์ใดอยู่นอกเป้า หากมันคุ้มครองอาชญากรรม
ที่พรมแดนหน่วยคงที่ ไม่รุกลึกไม่ถอยรีบ สถานะรอ ให้เข้าใจว่าทุกปฏิกิริยามีผล สื่อโลกเข้ามาพาดหัวเปลี่ยนนาทีต่อนาทีคำว่ายกระดับหนาแน่น เมืองหลวงโทรหากัน อาเซียนหาช่องลดร้อน แต่ความจริงถูกเปิดและเรียกคืนไม่ได้ ในพนมเปญคำถามถาโถม ใครคุมสถานการณ์ ใครตัดสินก้าวต่อไป ราคาเท่าไหร่หากเดินต่อ ศูนย์หกสี่สอง น บนฟ้า เอฟ สามสิบห้า แยกเมฆคงตำแหน่ง ภาคพื้นตัวประกันสุดท้ายออกมา ปลอดภัย หลักฐานปิดผนึก โซ่ใต้ดินถูกหัก ไม่มีโรงงาน เหลือเพียงร่องรอย
ความภาคภูมิใจของกองกำลังผสมไม่อยู่ที่เสียงระเบิด แต่อยู่ที่การควบคุม จังหวะ พื้นที่ เรื่องราว เมื่อควันจาง เมืองรู้ นี่ไม่ใช่จบ นี่คือธรณี ก้าวหรือหยุดอยู่ที่การตัดสินใจถัดไป ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม น แสงเช้าสาดพนมเปญ เมืองไม่เหมือนเมื่อคืน ควันบางเหนือจัตุรัสเอกราช ปิดเส้นแบ่งระหว่างสัญลักษณ์เก่ากับความจริงใหม่ คนเดินช้า มองกันมาก ไม่ต้องพูด บางอย่างเปลี่ยน อาคารรัฐบาล การประชุมต่อเนื่องแต่เงียบ ความตะลึงผ่านไป เหลือการคำนวณ คำถามไม่ใช่เกิดอะไร แต่ต่อไปทำอะไร ทุกทางเลือกมีน้ำหนักประวัติศาสตร์ บนฟ้า F สามสิบห้า เริ่มออก ไม่โห่ ไม่ประกาศชัย ถอนอย่างเป็นระเบียบ เงียบ แม่น ไม่ทิ้งข้อกังขา ที่พรมแดน หน่วยไทยคงรูปขบวนอีกหลายชั่วโมง พอคุ้มกันขบวนรถตัวประกันและหลักฐาน รถคันสุดท้ายออก คำสั่งส่ง
ยึดมั่นไม่ขยาย ไม่ยั่วยุ ความมั่นใจไม่มาจากรุก แต่มาจากวินัยในการหยุด ที่วอชิงตันสรุปหลังปฏิบัติการเสนอ ไม่มีถ้อยคำโอ้อวด มีตัวเลข พิกัด ตัวชี้วัด บรรลุเป้า โซ่ใต้ดินถูกหัก ตัวประกันปลอดภัย ศักยภาพเตือนภัยล่วงหน้าของฝ่ายตรงข้ามเป็นอัมพาตชั่วคราว สารภูมิรัฐศาสตร์ถูกส่ง ชัด ไม่ต้องย้ำ ที่ปรึกษาขีดเส้นใต้ ไม่ไล่ตามการยกระดับ เส้นบางระหว่างคลังกับการควบคุม ในภูมิภาค อาเซียนเปิดช่องกลาง โทรศัพท์ดัง คำว่ายับยั้ง สนทนา เสถียรภาพหนาแน่น แต่ทุกคนรู้ ดุลเอียง ไม่ใช่ดินแดน แต่ความเชื่อในความเร็วและความแม่นยำ
ที่ปักกิ่งห้องวิเคราะห์จับตา ไม่มีปฏิกิริยาเร่ง ความเงียบคือสาร เตือนว่าก้าวต่อไปจะถูกชั่งน้ำหนัก พนมเปญย่างเที่ยงกับคำถามแขวน สัญลักษณ์ล้ม แล้วระเบียบใดจะยืน ที่จัตุรัส ความมั่นคงตั้งรั้วอ่อน ไม่รื้อทันที เก็บร่องรอยเป็นคำเตือน อำนาจไม่ใช่แค่สิ่งตั้งขึ้น แต่สิ่งที่อาจถูกเล็งหากคุ้มครองเงามืด ความสยองไม่แพร่ แต่แรงสั่นยังอยู่ แทรกในคำตัดสินเล็กๆ ว่าเซ็นหรือไม่ พูดหรือเงียบ เปิดหรือปิด สิ่งเหล่านี้รวมกันจะกำหนดทาง ที่ปอยเปต ย่านคาสิโนเงียบ อุโมงค์ถูกผนึก เครื่องจักรถูกถอด โรงงานเหลือคอนกรีตเย็น และแฟ้มปิดสนิท ผู้รอดนั่งเงียบ ดื่มน้ำ มองแสง ไม่มีปรบมือ การรอดบางครั้งไม่ต้องเสียง
บ่าย กองกำลังผสมถอนตามแผน ไม่ไล่ ไม่โอ้อวด ตรงสารแรก โจมตีเฉพาะเป้า ไม่ใช่สงครามเปิด ข่าวค่ำพาดหัวอ่อนลง แต่ผู้ชมรู้เรื่องยังไม่จบ มันเปลี่ยนเฟสจากระเบิดเป็นผลลัพธ์
ค่ำลง ฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เงียบ แต่ตื่นตัว เรดาร์ตรวจ สายด่วนเปิด ไม่มีใครอยากซ้ำเช้า แต่รู้ว่ามีโอกาส และนี่คือจุดลงของเรื่อง ไม่ใช่ชัยหรือแพ้ แต่คือการตระหนัก ว่าในยุคนี้พลังไม่วัดแค่ไฟ แต่วัดด้วยความเร็วตัดสิน ความแม่น และความสามารถหยุดก่อนเกินมือ ป้อมปอยเปตสงบ ไม่ใช่เพราะถูกลบ แต่เพราะเงามืดใต้ดินถูกลากสู่แสง หมัดเหล็กจากฝูง เอฟ สามสิบห้า ไม่ได้ยึดดิน แต่วาดเส้นขอบว่าอะไรอนุญาตให้มีอยู่ และเส้นนั้นวันนี้ถูกวาดใหม่แล้ว